เอา้าร่งจากกินข้าวแล้วตอนบ่ายๆประมาณบ่ายสองสามโมงเลยเาขาค่ะทีมงานเลาะลงนําขึ้นมาเที่ยงนี่บ่พอเอาสิเลาะลงไตทีมงานเอาดักแต่ละบอลแล้วก็มีหมามีหมาพัานกับนายพันเลาะน้ำห้อยมันทีมงานนึ่งไปไล่ไปลองลุ้นน้ำกานพีน่น้อยวัชิมรือบ่มากับทีมงานทีมงานพันเสือ อย่านมันคำก่อนกำลังจีเจออลไรพี่น้องเฮ้ยห้อยบักทอกเฮ้ยห้อยใหญ่ขนาดเลยทีมงานเฮายห้องไว้ขนาดเลยบมเดิร์นชนเลยเฮาเอาเฮายห้องไว้เถอะเป็ยังบม่ทันเลยยิ่เขาแล้วไม่ได้พักพอนเลยเหยียบเลยเออเดะมายังอยู่ ียมาเอาแล้วว uh. ัเชียมาเอาแล้วเชีมาเอาแลยวมาเอาแล้วาันเดจะพอดีจะพอกเฮโไปมลก โมโนบริยัยโมโนบริคอนนักโอ้ยเศรษาย,ยมันออกมามาอะไรออกมาออกมาไกลๆเหามัน้ยินเสียงเอาพระกับแทะลองไปน้ำมันทางขับคืนเลยอ๋อตัวเศษายเลย ตาวินก็สิคลัแล้วว่าไหร่โอ้รอบแรงพ่อด้แต่เห็นพ่อท่านมานี ตัวน้ำใสเย็นขนาดน้ำใสแล้วเย็นเห็นหร่อนปล่าโอ้ส่วนให้เบิดให้มันเบิด ไอแข็งลอยคาขนาดเลยโอ้ยไม่ไรไม่ไรส่วนมันกระเจ้าที่มันหารไปก่อนนะยังเนาะยังน้ำละ ประมาณรอบแรง่งผลที่งานเอายัางก่อนแล้วป่ะโอ้ย,ยน,น้ำพน้นให้มองหัวเที่ยงให้กะเจ้ากาเจ้าต้มน้ำไากินน้ำพุ้นเที่ยงใหกันเฮ้อเศรษายขนาดพี่น้อยมันปูดออกมาใช่มันฉกใช่ในพันเสือ แต่ว่ามันตื่นแลมันผ่าไปเลยงูว,ยยวัว่าดอกพุทดิคอนนะปัดบับกถอกงหญ่บักถอกงหญ่เฮ้ยฮยมาเจอเลยเออกมาผิดมาเอาลอยู่มันเพราะท่านาน,นี่ตามทางเลยไฮ้ยโอ้ยอย,ยางจมกออกหอยเลยขาแตกมุดมดเลย ทีมออาง,า,งนานเ,เาขา,ย,าย,เย,เย่างก่อนแหละย่างบวทันโม่ด้ยเขาฮ่าตัวใครเนเตอร์กินอาหารดีกินข้าวเที่ยงกับแล่นพี่น้องเอ้กินข้าวเที่ยงกับ่ายเลยแหละประมาณสามโมงสองสามโมงกินข้าวเที่ยงไปไปฮือ อร่อยกาถีบเลยไปโอ้ทุกค้าชิบวูคืนแล้วทั้งนี้ เอาทุกข้าเกือบบุกขึ้นเลยเมื่อยไรพี่น้องเอ้ยข้างในมูกเกืบจะบุกเมื่อยไปไแน่ดอกเสียดายขนาดเลยขาตัวพ้นกระทกมาเลยพี่น้องเอ้ยขาแตกกระหึ่มเลยไอ้กำมือกำมือกำมือ้อ,องไงาไปขำปรับเลยจนลอยขากระแตกถอดเกือบ ถอดเกือบยางพี่น้องเอ้ยถือเกือบใส่เกือบบุตรานักนักตีนเขาเลยถือเกือบสาตีนเป่าเลยโมไปหอดทับไปเลยยังเข้ายางกำลังผู้เดียวไม่ไรหมวเป็ดข้าวเหลี่ยมโอ้เป็ดกับไก่เป็นเป็นมาปล่อยไว้น้ำใ้น้ำสวน จเจ็บใจกันเมลรดเนี่ยนอนรับปัานตายแหละพี่น้องเย้ยโอ้หลอบคำเนี่ยโบมันอาจิตตู้มกระขักเลยมาอะไรแงแง่กแงๆไปบกทอกไงก,ก็มีหมูหมูก็มีแต่ว่ามันออกมามัน หมูซึกโตมันเสียออกมาใส้เห้าแล้วมันเห็นเหามันพาไปทางใหม่เขาเลยบ่ได้ยิ่งเสียดายขนาดเอ้าบ่อได้ก็บ่หลับได้กับบ,บ่หยบบามรอบนาก็ไม้คือเกาแต่ก็ยังดีได้กินเขาเทียงรอบบใบในกินแร่น โอเคพี่น้อยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากสำหรับทุกอนพี่น้อยอยางสาวอีกก่อนสาตินเป่าเลยรถไถกับโบมาบัดเมื่อยก็ค่ะก็โบเห็นรถไผมาเลยรถไถกับโบมีคนมาฝนโตข้ามเปียกบหยอดเลย